ยศัพท์ท่าแรกนะคะ เหลื่อมเท้า เหลื่อมเท้าให้เด็กๆนึกถึงเวลา 10 โมงเช้าหรือไม่ก็บ่าย 2นะคะ ดูนาฬิกาที่ข้อมือหรือฝาบ้านก็ได้ เอ๊ะ ดูซิเข็มสั้นเข็มยาวมันชี้เลข 2 ชี้เลข 12 มันเป็นแบบไหน ให้เท้าเราสมมุติว่าเป็นเข็มสั้นกับเข็มยาวเลยลูก คุณครูแหม่มกำลังอยู่ในท่าบ่าย 2 โมงนะคะ จะเป็นบ่าย 2 โมงเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ เท้าข้างหนึ่งรับน้ำหนักเต็มเท้า อีกข้างหนึ่งรับน้ำหนักเต็มเท้าแต่ส้นมาวางไว้กึ่งกลางเท้าตรงนี้นะคะ ยืนในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าท่าเหลื่อมเท้าแล้วเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งค่ะ จะเป็นข้างนี้ก็ได้นะคะ เหลื่อมเท้านะคะ เป็นข้างนี้ก็ได้ นี่คือเหลื่อมเท้าท่าที่ 1 ตามมาด้วยท่าที่ 2 ประเท้า ประเท้าทำยังไงนะคะเรายืนเหลื่อมเท้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องย่อขาลงมาก่อนค่ะ เสร็จแล้ว ใช้จมูกเท้าตบลงไปที่พื้นเบาๆนะคะ จมูกเท้าคือบริเวณนี้ค่ะลูก นี่เรียกว่าจมูกเท้าบริเวณนี้ ต้องขออภัยนะคะ วันนี้เท้าจะดำไปสักหน่อย เพราะก่อนที่จะมาสอนนี่เพิ่งจะไปทาสีชั้นรองเท้ามานะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้เรียกว่าจมูกเท้า ตบลงไปที่พื้นเบาๆนะคะ ตบลงไปที่พื้นเบาๆ ไม่ต้องตบแรงนะคะ เพราะเดี๋ยวจะได้รับบาดเจ็บ เดี๋ยวจะเจ็บจมูกนะคะ ลองใหม่นะคะ เหลื่อมเท้า ประเท้า นะคะ แล้วตามต่อด้วยยกเท้าท่าที่ 3 การยกเท้าจะมีการแบ่งเป็นยกเท้าผู้หญิงและยกเท้าผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นยกเท้าผู้หญิงนะคะ เวลาที่หนูยกนะลูกนะห้องนี้จะลูกสาวจะมีน้อยมากนะคะ แต่ก็ต้องสอนเหมือนกันนะ ผู้หญิงนะคะ เวลายกเท้านะคะลูก ให้ความสูงอยู่แค่ครึ่งน่องเท่านั้นนะคะ หนูอย่ายกขนาดนี้นะลูกนะ ยกขนาดนี้ไม่ได้ พอนึกถึงความเป็นจริงเวลาที่เรารำเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะนุ่งผ้าถุงผ้าสิ้นใช่ไหมคะ ถ้ายกอย่างนี้เนี่ยหนึ่งผ้าถุงอาจจะฉีกหรือไม่อาจจะเห็นอะไรอะไรที่มันไม่น่ารักออกมานะคะ ก็จะให้ยกพอประมาณนะคะ ประมาณครึ่งน่องในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือท่ายกเท้า ดันเอว ดันเอวตรงนี้เอว ดันเอวนะ ดันหลังหลังตรง ดันไหล่เปิดไหล่นะคะ จะไม่หลังค่อมอย่างนี้ หลังจะต้องตรงในลักษณะแบบนี้ ส่วนผู้ชาย เอาผู้ชายดูดีๆ ผู้ชายเน้นย้ำลำต้องให้เท่ smart ให้หล่อนะคะ แต่แฝงไปด้วยความนุ่มนวลนะคะดูความ ดูการรำของตัวพระหรือผู้ชาย เวลายกเท้าปะ ยกปุ๊บผู้ชายนะลูกนะ กันเข่าออกไปเลยด้านข้างเฉียงเลยนะคะเราไม่ต้องกระมิดกระเมียนไม่ต้องปิดไว้ฉีกเข่าออกไปเลยความสูงของการยกเท้าผู้ชายอยู่ระดับตรงนี้ข้อพับนี่เลยนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะลูกนะนี่คือของผู้ชายเสร็จปุ๊บตามต่อมาด้วยก้าวเท้าก่อนที่เราจะก้าวเท้าไม่ใช่อยู่ๆเราลงไปเลยไม่ใช่จะต้องมีการยืดตัวก่อนยืด1ก้าวลงไป2เอาส้นลงก่อนนะส้นลงก่อนนะลูก2ถ่ายน้ำหนักมา3แล้วเปิดส้น4ดูใหม่1 2 3 4เอาใหม่อีกครั้ง1 2 3 4เอาใหม่อีกครั้ง1 2 3 4พอเปิดส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วตามติดต่อมาด้วยท่า กระทุ้งเท้านะคะใช้จมูกเท้าอีกเหมือนเดิมจมูกเท้ากระแทกลงไปที่พื้นนะคะเบาๆ1ครั้ง ดูนะคะสาธิตนะ นี่คือท่ากระทุ้งเท้าฝั่งนี้บ้าง เสร็จตามติดมาด้วยท่ากระดกเท้า กระดกเท้านะคะเท้าข้างใดข้างหนึ่งรับน้ำหนักแต่ปลายเท้านะลูกเฉียง45องศา นะคะเฉียง45องศา รับน้ำหนักนะลูกนะเราจะไม่ใช้ปลายนิ้วเท้าตรงเพราะเมื่อไหร่ที่ใช้ปลายนิ้วเท้าตรงแล้วเรากระดกขาขึ้นมามันจะทำให้เราทรงตัวและรับน้ำหนักได้ไม่ดีเท่าที่ควรดังนั้นให้เฉียงปลายนิ้วเท้าไป45องศา นะลูกนะแล้วกระดกถีบหน้าขาไปให้ได้มากที่สุดดันเอวดันหลังและดันไหล่เปิดไหล่นะคะหักข้อเท้าแล้วก็ท่อนขาด้านล่างให้ชิดกับก้นของตัวเองให้มากที่สุดนะคะต่อไปท่าที่7ท่าที่7แล้วไวมากๆเลยวันนี้นะคะท่าที่7เป็นท่าซอยเท้าเวลาที่เราซอยเท้านะคะเราเริ่มจากการยืนตรงแบบนี้นะคะเท้าชิด ย่อขาลง เปิดส้นเท้า น้ำหนักอยู่ที่จมูกเท้าและปลายเท้า แล้วย่ำเท้าซอยเท้าแบบทีๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะเคลื่อนตัวลำไปทางไหนด้วยท่าซอยเท้าก็ยังต้องเก่งหน้าขาเอาไว้เปิดส้นเท้าในลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้คือท่าซอยเท้ายกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่าง แต่พวกเรายังไม่ต้องทำถึงขนาดนี้นะคะเอาแค่เท้าอย่างเดียวก่อนนะคะและท่าสุดท้ายคือการย่ำเท้านะคะเอาดูการย่ำเท้าย่ำเท้าเหมือนกับการเดินปกตินี่แหละแต่มันจะต้องมีจังหวะเข่ามีย่อยืดย่อยืดนะคะดูตัวอย่างนะลูกนะ3 4ปะโทนปะโทนปะโทนโทนปะโทนปะโทนปะโทนโทนปะโทนปะโทนปะโทนโทนปะ ปะโทนปะโทนโทนปะโทนปะ ปะทนโทนปะโทนปะโทนปะทนโทนปะโทนปะโทนปะทนโทนปะทนปะทนปะทนโทน นี่ก็จะเป็นนาฏยศัพท์ทั้งหมด8ท่าด้วยกัน